ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับเรามารับฟังกันในหัวข้อ รู้หรือยัง อานิสงส์บุญบารมีสูง เพิ่มเติมด้วยการสมาทานศีล ให้เป็นนิจ มีคำกล่าวที่ว่า แม้จะให้ทานได้เป็นร้อยครั้ง นานหนึ่งร้อยปี ก็เทียบเท่ากับการรักษาศีล เพียงชั่วขณะไม่ได้ นั่นเป็นเพราะแม้ทำทานมาก แต่ถ้ายังทำชั่ว ก็ยังไม่ปิดประตูสู่นรก ทานจึงมีผลไม่เสมอกับศีล ศีลนั้นแปลว่า ปกติ คือสิ่งหรือกติกาที่บุคคลจะต้องระวังรักษา ตามเพศและตามฐานะ ศีลนั้นมีหลายระดับคือ ศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด และในบรรดาศีลชนิดเดียวกัน ก็ยังจัดแบ่งออกเป็นระดับธรรมดา ที่เรียกว่า มัชฌิมศีล หรือศีลระดับกลาง และอธิศีล หรือศีลอย่างสูง คำว่ามนุษย์นั้น คือผู้ที่มีใจอันประเสริฐ คุณธรรมที่เป็นปกติของมนุษย์ ที่จะต้องทรงไว้ให้ได้ตลอดไป ก็คือศีลห้า บุคคลที่ไม่มีศีลห้า ไม่เรียกว่ามนุษย์ แต่จะเรียกว่า คน ซึ่งแปลว่า ยุ่ง ในสมัยพระพุทธกาล ผู้คนมักจะมีศีลห้าประจำใจกันเป็นนิจ ศีลห้าจึงเป็นเรื่องปกติของบุคคลในสมัยนั้น และจัดว่าเป็นมนุษยธรรม ส่วนหนึ่งในมนุษยธรรมสิบประการ ผู้ที่จะมีวาสนาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จะต้องพึงพร้อมถึงพร้อมด้วยมนุษยธรรมสิบประการเป็นปกติ การรักษาศีลเป็นการเพียรพยายามเพื่อระงับโทษทางกายและวาจา อันเป็นเพียงกิเลสหยาบไม่ให้กำเริบขึ้น และเป็นการบำเพ็ญบุญบารมี ที่สูงขึ้นกว่าการให้ทาน ทั้งในการถือศีลด้วยกันเอง ก็ยังได้บุญมาก และน้อยแตกต่างกันไปตามลำดับ ดังนี้ หนึ่ง การให้อภัยทาน แม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลห้า แม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม สอง การถือศีลห้า แม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่า การถือศีลแปด แม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม สาม การถือศีลแปด แม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่า การถือศีลสิบ คือการบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม สิบ การได้บวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แม้รักษาศีลสิบ ไม่ให้ขาดไม่ด่างพร้อย แม้จะนานถึงหนึ่งร้อยปี ก็ยังได้บุญน้อยกว่า ผู้ที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา ที่มีศีลปาติโมกข์สังวร สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ แม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม ฉะนั้นในฝ่ายศีลแล้ว การที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา ได้บุญบารมีมากที่สุด เพราะเป็นเนกขับบารมีในบารมีสิบทิศ ซึ่งเป็นการออกจากกาม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติธรรมขั้นสูงสูง คือการภาวนาเพื่อเป็นมรรคผล นิพพานต่อต่อไป ผลของการรักษาศีลนั้นมีมาก ซึ่งจะยังประโยชน์สุขให้แก่ผู้นั้น ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เมื่อได้ละอัตภาพนี้ไปแล้ว ย่อมส่งผลให้ได้บังเกิดในเทวโลกหกชั้น ซึ่งล้วนแต่ความละเอียดประณีตของศีล ที่รักษาและบำเพ็ญมา ครั้นเมื่อสิ้นบุญในเทวโลกแล้ว ด้วยเศษของบุญที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แต่เพียงเล็กๆน้อยๆ หากไม่มีอกุศลอื่นมาให้ผล ก็อาจจะน้อมนำไปได้ ให้พิจารณาบังเกิดเป็นมนุษย์ ที่ถึงพร้อมด้วยสมบัติสี่ประการ เช่น อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า กล่าวคือ หนึ่ง ผู้ที่รักษาศีลข้อที่หนึ่ง ด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด้วยเศษของบุญที่รักษาข้อนี้ เมื่อน้อมนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีพลามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไม่ขี้โรค อายุยืน ไม่มีศัตรูเบียดเบียนให้ต้องบาดเจ็บ ไม่มีอุบัติเหตุต่างๆที่จะทำให้บาดเจ็บ หรือสิ้นอายุเสียก่อนวัยอันควร สอง ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สอง ด้วยการไม่ถือเอาทรัพย์ของผู้อื่น ที่เจ้าของมิได้เต็มใจให้ ด้วยเศษของบุญที่น้อมนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมทำให้ได้เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย การทำมาหาเลี้ยงชีพในภายหน้า มักจะประสบกับช่องทางที่ดี ทำมาค้าขึ้นและมั่งมีทรัพย์ ทรัพย์สมบัติไม่วิบัติหายนะ ไปด้วยภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย วาตภัย โจรภัย สาม ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สาม ด้วยการไม่ล่วงประเวณีในคู่ครอง หรือคนในปกครองของผู้อื่น ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลในข้อนี้ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะประสบโชคดีในความรัก มักได้พบกับรักที่แท้จริง และจริงใจ ไม่ต้องอกหัก อกโรย ครั้งเมื่อมีบุตรธิดา ก็ว่านอนสอนง่าย ไม่ดื้อด้าน ไม่ถูกผู้อื่น จุดคล้าอนาจารไปทำให้เสียหาย บุตรธิดาจะเป็นอภิชาตบุตร ซึ่งจะนำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล สี่ ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สี่ ด้วยการไม่กล่าวมุสา ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลในข้อนี้ เมื่อนำมาเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เป็นผู้ที่มีซุ้มเสียงไพเราะ พูดจามีน้ำมีนวลชวนฟัง มีเหตุมีผลชนิดที่เป็นพุทธวาจา มีวหารปฏิภาณไหวพริบในการเจรจา จะเจรจาความสิ่งใดก็มีผู้ฟังและเชื่อถือ สามารถว่ากล่าวสั่งสอนบุตรธิดาและศิษย์ให้อยู่ในโอวาทได้ดี ห้า ผู้ที่รักษาศีลข้อที่ห้า ด้วยการไม่ดื่มสุราเมรัย เครื่องหมักดองของมึนเมา ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลในข้อนี้ เมื่อนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมทำให้เป็นผู้ที่มีสมอง ประสาท ปัญญา ความคิดแจ่มใส จะศึกษาเล่าเรียนสิ่งใด ก็แตกฉานและทรงจำได้ง่าย ไม่หลงลืมฟั่นเฟือนเลอะเลือน ไม่เสียสติ วิกลจริต ไม่เป็นโรคสมอง โรคประสาท ไม่ปัญญาทรามจนกระทั่งถึงปัญญาอ่อน อานิสงส์ของศีลห้า มีดังกล่าวข้างต้น สำหรับศีลแปด ศีลสิบ และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ย่อมมีอานิสงส์เพิ่มพูนมากยิ่งๆขึ้นตามระดับ และประเภทของศีลที่รักษา แต่ศีลนั้น แม้จะมีอานิสงส์เพียงใด ก็ยังเป็นแต่เพียงการบำเพ็ญบุญบารมี ในชั้นกลางๆ ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะเป็นแต่เพียง ระเบียบหรือกติกา ที่จะรักษากาย และวาจาให้สงบ ไม่ให้ก่อให้เกิดทุกข์โทษขึ้นทางกายและวาจาเท่านั้น ส่วนทางจิตใจนั้น ศีลยังไม่สามารถที่จะควบคุม หรือทำให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ศีลจึงเป็นทาง มาแห่งทรัพย์ เป็นทางมาแห่งความสุข เป็นทางไปสู่นิพพาน หากท่านรักษาศีลดีแล้ว ศีลนั้นก็จะรักษาเรา พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดแม้จะทำสมาธิจิต เป็นฌานได้นานถึงหนึ่งร้อยปี และไม่เสื่อม ก็ยังได้บุญน้อยกว่า ผู้ที่มองเห็นความจริงที่ว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย อันเนื่องมาจากการปรุงแต่ง ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตาม ดังนี้ จะเห็นได้ว่า วิปัสสนานั้น เป็นสุดยอดของการสร้างบารมีที่แท้จริง และการกระทำ ก็ไม่เหนื่อยยากลำบาก ไม่ต้องแบกหาม ไม่ต้องลงทุน หรือเสียทรัพย์แต่อย่างใด แต่ก็ได้กำไรมากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับการให้ทาน เหมือนกับกรวดและทราย ก็เปรียบวิปัสสนา ได้กับเพชรน้ำเอก ซึ่งทานย่อมไม่มีทางที่จะเทียบกับศีล ศีลก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับสมาธิ และสมาธิก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับวิปัสสนา แต่ตราบใดที่เราท่านทั้งหลายยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อย โดยทำทุกๆทางเพื่อความไม่ประมาท ด้วยทำทั้งทาน ศีล และภาวนา สุดแล้วแต่โอกาสจะอำนวยให้ จะถือว่าการเจริญวิปัสสนาภาวนานั้น ลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้กำไรมากที่สุด ก็เลยทำแต่วิปัสสนาอย่างเดียว โดยไม่ยอมลงทุนทำบุญให้ทานใดๆไว้เลย เมื่อเกิดชาติหน้า เพราะเหตุที่ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็เลยมีแต่ปัญญาอย่างเดียว ไม่มีจะกิน จะใช้ ก็เห็นแต่เจริญวิปัสสนาไปถึงฝั่งนิพพาน ไปไม่ได้เหมือนกัน อันหนึ่ง พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดมีปัญญาพิจารณาจนจิตเห็นความจริงว่า ร่างกายนี้เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน คนสัตว์ แม้จะนานเพียงชั่วขณะ ช้างยกหูขึ้นกระดิก ก็ยังดีเสียกว่า ผู้ที่มีอายุยืนนานถึง หนึ่งร้อยปี แต่ไม่มีปัญญา เห็นความจริงดังกล่าว กล่าวคือ แม้ว่าอายุของผู้นั้นจะยืนยาวมานานเพียงใด ก็ย่อมโมฆะเสียเปล่าไปชาติหนึ่ง จัดว่าเป็นโมฆะบุรุษ คือบุรุษที่สูญเปล่า น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่เป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ